สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ พี่น้องไทย พี่น้อง สปป.ลาว พี่น้องกัมพูชา และพี่น้องชาวไทยใหญ่ของเรานะครับ และพี่น้องชาวกะเหรี่ยงด้วยนะครับ และพี่น้องชาวลาหู่ด้วยครับ แล้วครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งวันนะครับ วันที่ 26 สิงหาคม พ.ศ. 2564 ก็มาเจอกันเวลาตอนเย็นนะครับ ผมจะมีข่าวอยู่สามข่าวมาเล่าให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ ข่าวที่ 1 นะครับ กองทัพโจรภาคเหนือนะครับ ก็ได้เข้ามาโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ในจังหวัดจ็อกแมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ ข่าวที่ 2 นะครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และ KNLA นะครับ ได้เข้าไปยึดฐานทัพของกองทัพพม่าและกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF นะครับ ที่อยู่ร่วมกันนะครับ ในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงครับ ข่าวที่ 3 นะครับ ตำรวจพม่าที่เฝ้าธนาคารนะครับ ในพื้นที่รัฐชินนะครับ ก็ถูกกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ก็มายิงเสียชีวิตทันทีสามนายนะครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่ 1 กันก่อนนะครับ พี่น้องครับ วันนี้นะครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดในพื้นที่จังหวัดจ็อกแมนะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ วันนี้นะครับ กองทัพพม่าและกองทัพปลอง TNLA และกองทัพฉานเหนือนะครับ SSPP นะครับ ก็ได้ร่วมกันทั้งสามกองทัพนะครับ และเข้ามาโจมตีทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ในพื้นที่ดอยงาช้างนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดจ็อกแมนะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ วันนี้วันที่ 26 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2564 ครับ เวลา 12 นาฬิกา 13 นาทีนะครับ กองทัพพม่าร่วมกับกองทัพโจรภาคเหนือนะครับ ได้เข้ามาโจมตีกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ในพื้นที่ดอยงาช้างนะครับ ก็อยู่ในอำเภอดอยกงนะครับ ก็อยู่ในจังหวัดจ็อกแมนะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ การปะทะสู้รบกันตลอดทั้งวันนะครับ ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกา 13 นาทีนะครับ ถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับ ก็ยังมีการปะทะสู้รบกันอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นรายงานข่าวจากพื้นที่ จังหวัดจ็อกแมนะครับ ก็มีพี่น้องรายงานข่าวเข้ามาให้ทราบเป็นระยะนะครับ บอกว่า ณ เวลานี้นะครับ ก็ยังมีการปะทะสู้รบกันอยู่นะครับ ระหว่างกองทัพโจรภาคเหนือและกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS ลูกน้องของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็ยังมีการปะทะสู้รบกันอยู่นะครับ ในพื้นที่လွႆငႃးၸၢင်ႉนะครับ ก็อยู่ในอำเภอလွႆၵုင်นะครับ ก็อยู่ในจังหวัดจ็อกแมนะครับ รัฐฉานภาคเหนือของไทยใหญ่เรานะครับ จากเหตุการณ์ปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดวันนี้นะครับ ก็ทำให้ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ที่หลักซุ่มโจมตีแบบกองโจรนะครับ ก็เลยสามารถจับกุมกลุ่มของโจรภาคเหนือนะครับ จับกุมได้สามคนด้วยกันครับ พี่น้องครับ จับตัวเป็นๆ นะครับ จับกุมได้สามคนนะครับ วันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับ ที่กองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ สามารถที่จะจับกุมทางลูกน้องของโจรภาคเหนือนะครับ ได้สามคนด้วยกันนะครับ แต่ก็ดูจากในคลิปวิดีโอนะครับ พี่น้องครับ เป็นคนแก่นะครับ แล้วก็คนมีอายุนะครับ ก็น่าสงสารนะครับ สำหรับลูกน้องของกองทัพโจรภาคเหนือนะครับ ลูกพี่นี้อยู่อย่างสุขสบายครับ พี่น้องครับ อยู่ในฐานที่มั่นนะครับ และไม่ต้องทำอะไรครับ ให้ลูกน้องมาตายแทนหรือว่ามาสู้รบแทนนะครับ วันนี้นะครับ ก็เห็นแล้วก็น่าเศร้าใจนะครับ สำหรับทหารของกลุ่มโจรภาคเหนือนะครับ ก็มีแต่คนแก่คนมีอายุนะครับ ที่ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ที่จับกุมตัวไว้ได้สามคนนะครับ ก็ทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานหรือว่า RCSS นะครับ ก็จะจับกุมไปแล้วก็ไปซักถามนะครับ ที่มาที่ไปและก็ถามถึงความเป็นมายังไงนะครับ และถามข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ของกองทัพโจรภาคเหนือต่างๆ นะครับ แล้วก็จะปล่อยกลับไปนะครับ ก็คงไม่เป็นทหารอีกต่อไปแล้วนะครับ สามคนนี้นะครับ ก็น่าจะกลับตัวกลับใจครับพี่น้องครับ ก็ไปใช้ชีวิตอยู่เป็นชาวบ้านธรรมดานะครับ ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ เพราะว่าทางอาวุธนะครับ ก็ได้วางให้กับทางกองทัพสภากอบกู้รัฐฉานแล้วนะครับ ก็ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่นะครับ ก็ไปเป็นพี่น้องชาวบ้านธรรมดานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ กองทัพสภากอบกู้รัฐฉานนะครับ เป็นผู้ที่มีจิตเมตตานะครับ จับกุมกลุ่มโจรภาคเหนือได้นะครับ หรือว่าแม้แต่กองทัพพม่านะครับ จับได้ก็ยังปล่อยนะครับ เพราะว่า ไม่มีความคิดนะครับ ที่จะทำร้ายนะครับ ฝ่ายตรงข้ามนะครับ ผู้ที่ไม่มีทางสู้นะครับ ผู้ที่มีแค่มือเปล่านะครับ ก็จะไม่ทำอันตรายใดๆทั้งสิ้น นโยบายของกองทัพสภากอบกู้รัฐฉาน RCSS นะครับ ลูกน้องของเจ้ายอดศึกนะครับ ก็มีนโยบายที่ชัดเจนนะครับ ไม่ทำร้ายผู้ที่ไม่มีทางสู้นะครับ ผู้ที่มีมือเปล่านะครับ ก็จะไม่ทำร้ายเด็ดขาดนะครับ ก็รอติดตามข่าวความเคลื่อนไหวการสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคเหนือกันต่อไปครับพี่น้องครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวล่าสุดก็จะมาอัปเดตให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ นะครับ ก็มาดูข่าวที่ 2 กันต่อนะครับ วันนี้นะครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยง KNU และ KNLA นะครับ กองพลที่ 17 และกองพลที่ 1 นะครับ ได้ร่วมกันสองกองพันนะครับ ได้เข้าไปยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่า และกองกำลังพิทักษ์ชายแดน หรือว่า BGF นะครับ ลูกน้องของหม่องซิดตู่นะครับ ที่อยู่ร่วมกันในพื้นที่ดูแลของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงนะครับ KNLA นะครับ เช้านี้นะครับ ตั้งแต่เช้ามืดนะครับ กองทัพสหภาพกะเหรี่ยงนะครับ KNLA นะครับ ได้ร่วมกันถึงสองกองพันนะครับ กองพันที่ 1 และกองพันที่ 17 นะครับ ได้เข้าไปยึดฐานทัพของกองทัพพม่า และกองกำลังพิทักษ์ชายแดน หรือว่า BGF นะครับ ที่อยู่ร่วมกันนะครับ ในเมืองโนตากอนะครับ ก็อยู่ในตำบลโนตากอนั่นเองครับ การปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนะครับ ก็ทำให้ทางฝั่งของกองทัพพม่าและกองกำลัง BGF นะครับ ได้ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับ ก็ทำให้ทางฝั่งของกองทัพสหภาพกะเหรี่ยงนะครับ KNLA นะครับ ได้เข้าไปยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่า และกองกำลังพิทักษ์ชายแดน BGF นะครับ ในพื้นที่เมืองโนตากอนะครับ อยู่ในตำบลโนตากอนั่นเองครับ ก็อยู่ในพื้นที่ดูแลของกองทัพ KNLA นะครับ กองพันที่ 1 นะครับ ก็มีการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดเช้านี้นะครับ ในเวลาต่อมานะครับ กองทัพพม่า และกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF นะครับ ก็ได้ถอนกำลังออกไปจากพื้นที่นะครับ เนื่องจากสู้ทางกองทัพ KNLA นะครับ ซึ่งเป็นเจ้าถิ่นนะครับ มีกำลังพลที่มากกว่าและชำนาญภูมิประเทศนะครับ เนื่องจากเป็นกองกำลังชาติพันธุ์นะครับ กองกำลังที่อยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นนะครับ ทำให้กองทัพพม่าและกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF นะครับ ก็ พากันหนีออกจากฐานทัพนะครับ ในเวลาต่อมาเวลา 10 นาฬิกานะครับ กองทัพ กองพันที่ 1 และกองพันที่ 17 นะครับ อยู่ภายใต้ของ KNLA นะครับ ก็เลยเข้าไป ยึดฐานที่มั่นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยึดฐานที่มั่นของกองทัพพม่าและ กองทัพ พิทักษ์ชายแดน BGF นะครับ ที่อยู่ร่วมกันนะครับ ในเมืองโนตากอนั่นเองครับ จากการเข้าไปยึดฐานที่มั่นครั้งนี้นะครับ เนื่องจากกองกำลัง KNLA นะครับ กองพันที่ 1 และกองพันที่ 17 มีกำลังพลที่มากกว่านะครับ และ เป็นคนชำนาญพื้นที่นะครับ ทำให้ทางฝั่งของกองทัพพม่าและกองกำลัง BGF นะครับ ก็เลย ทิ้งฐานที่มั่นและ ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับ วันนี้ก็ถือว่า เป็นข่าวดีอีกวันหนึ่งนะครับ สำหรับพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ และกองกำลัง แห่งชาติกะเหรี่ยง หรือว่า KNU และ KNLA นะครับ ที่ สามารถขับไล่ทางกองทัพพม่าและกองกำลังพิทักษ์ชายแดนหรือว่า BGF นะครับ ออกไปจากพื้นที่ ของ KNLA ได้สำเร็จนะครับ ก็ได้เข้าไปยึด ฐานที่มั่น เป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับ เวลา 10 นาฬิกาของวันนี้ครับ ครับ ก็รอติดตาม ข่าวความเคลื่อนไหวกันต่อไปนะครับ ถ้ามีข่าวอัปเดตมาใหม่ก็จะมาแจ้งให้พี่น้อง ทุกท่านได้รับฟังกันต่อไปนะครับ สำหรับ การสู้รบในพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงครับ ครับ ก็มาดูข่าวที่ 3 กันต่อนะครับ วันนี้นะครับก็ เกิดเหตุร้ายขึ้นนะครับ ในพื้นที่รัฐซินนะครับ ก็มี กองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ก็เลยเข้ามา โจมตีนะครับ ตำรวจพม่าที่เฝ้ายามอยู่ที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ อยู่ในพื้นที่ รัฐชินนะครับ กองกำลังไม่ทราบฝ่ายครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์นะครับ และมีคนซ้อนท้าย มาถึง 3 คนนะครับ ก็มากันทั้งหมดประมาณ 4 คนนะครับ พอมาถึงที่หน้าธนาคารนะครับ ก็ ยิงกระหน่ำนะครับ ตำรวจที่เฝ้าธนาคารอยู่นะครับ ก็ทำให้ ทางฝั่งของตำรวจพม่านะครับ ลูกน้องของกบฏมินอ่องหล่ายได้เสียชีวิตไป ถึง 3 นาย ทันทีนะครับ วันนี้นะครับ วันที่ 26 สิงหาคมนะครับ พ.ศ. 2564 เกิดเหตุร้ายขึ้นในพื้นที่รัฐซินนะครับ ก็มีกองกำลังไม่ทราบฝ่าย ขับรถมอเตอร์ไซค์มานะครับ มาด้วยกัน 4 คนนะครับ พอมาถึงที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ก็ได้มีตำรวจพม่านะครับ ก็เฝ้ายามรักษาการอยู่นะครับ ถึง 3 คนนะครับ กองกำลังไม่ทราบฝ่าย ไล่ยิงปืนถล่มใส่ตำรวจพม่านะครับ ก็ไล่เสียชีวิตไปทันทีนะครับ สามนายนะครับ ที่เฝ้าหน้าธนาคารอยู่นะครับ ในเวลาต่อมานะครับ ทางกองทัพพม่านะครับ และตำรวจพม่านะครับ ก็มากันเยอะแยะมากมายนะครับ มาตรวจดูในพื้นที่เกิดเหตุนะครับ และมาตรวจดูคนที่ผ่านไปมาหน้าธนาคารนะครับ ถึงวันนี้นะครับ ก็ยังไม่รู้นะครับ ว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ที่เข้ามาโจมตีตำรวจพม่าวันนี้นะครับ เป็นกลุ่มไหนกันแน่นะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับ เมื่อเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีของวันนี้นะครับ ก็มีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ขับรถมอเตอร์ไซค์มานะครับ และมายิงกระหน่ำนะครับ ตำรวจที่เฝ้ายามอยู่นะครับ ที่หน้าธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ในพื้นที่รัฐฉินนะครับ ในเวลาต่อมานะครับ เวลา 12 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ทางฝั่งของโฆษกกองทัพพม่านะครับ นั่นก็คือพันเอก จอมินทนนะครับ ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ เกี่ยวกับความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ ในพื้นที่รัฐชินนะครับ ก็บอกว่ากองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ที่เข้ามาโจมตีตำรวจพม่าเสียชีวิตไปถึงสามนายนะครับ ที่เฝ้าธนาคารอยู่ในพื้นที่รัฐชินวันนี้นะครับ เมื่อเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ทางโฆษกกองทัพพม่านะครับ ก็ได้กล่าวหากองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า CDF นะครับ ว่าเป็นกลุ่มของ CDF นะครับ ที่เข้ามายิงถล่มทางตำรวจพม่านะครับ ก็ได้เสียชีวิตไปถึงสามนายนะครับ ในพื้นที่รัฐชินนะครับ ที่ธนาคารแห่งหนึ่งนะครับ ทางพันเอก จอมินทนนะครับ ก็ยังกล่าวเสริมอีกว่า ทางกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะครับ ก็ได้เข้าไปเอาเงินจำนวนหนึ่งนะครับ ที่ในธนาคารไปด้วยนะครับ และเอาปืนของตำรวจพม่าทั้งสามคนไปด้วยนะครับ สรุปแล้วก็เอาทั้งเงินนะครับ ที่มีอยู่ในธนาคารนะครับ และเอาปืนของตำรวจไปด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อกล่าวหานะครับ ของโฆษกกองทัพพม่านะครับ พันเอก จอมินทนนะครับ ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับ สถานีโทรทัศน์ของกองทัพพม่านะครับ ก็บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่รัฐชินวันนี้นะครับ ก็เป็นฝีมือของกองกำลังพิทักษ์ประชาชนหรือว่า CDF นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่รัฐชินนั่นเองครับ ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจผมตลอดมานะครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจผมเลยนะครับ เพื่อที่จะมีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ